อ่ะอ่ะไปเท่าไหร่
มัน เออก๊อกเดียว
สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin วันนี้เอางานสีดินมาฝากนะคะก็ผสมสีดินเพื่อที่จะแก้งานสีดินที่หลุดร่อนบ้านดินหางดงนะคะ ก็ส่วนผสมก็ไม่ได้ตายตัวแน่นอนนะคะต้องปรับใช้นะคะเพราะว่า ด้วยดินทราย นี่ก็มีความชื้นที่ต่างกันนะคะในการอมน้ำของเขาแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะก็เราก็หาสูตรที่ลงตัวแล้วก็มีส่วนผสมที่ดีนะคะส่วนผสมในการที่จะมาทำเพื่อไม่ได้มีปัญหาข้างหน้าอ๋อถ้าใครมีปัญหานี้นะคะปัญหาเกี่ยวกับ สีหลุดล่อนอย่างเงี้ยค่ะแม่เน่งยินดีให้ปรึกษานะคะไม่ได้เก่งอะไรนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรียนรู้มาเยอะทดลองมาเยอะค่ะก็มีประสบการณ์ค่ะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะถ้าใครเจอปัญหาดินหลุดล่อนตอนนี้ยินดีเลยค่ะ เอ่อถ้าในเพจก็ inbox ในเพจได้หรือว่า Facebook ส่วนตัวค่ะบ้านดินpoommanee หรือว่าสามารถที่จะทักมาได้ค่ะสอบถามว่าอยากแก้ยังไงใส่อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่เออกวนใจหลายๆคนนะคะบางคนก็บอกว่าเออสีดินมันไม่จบอืมจบก็มีเทคนิคค่ะเทคนิคเล็กน้อย เทคนิคที่สำคัญที่สุดก็คือหน้างานค่ะเราต้องดูหน้างานบางทีดูหน้างานไปแล้วนะคะมันยังไม่จบค่ะเวลาแก้นะคะจะมีปัญหาเพราะว่างานแก้เนี่ยเป็นงานที่ต้องอืมตามรอยช่างค่ะช่างที่ทำไปแล้วอันนี้แม่เน่งไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าช่างนะคะช่างแต่ละคนก็เทคนิคไม่เหมือนกันความสามารถต่างกันนะคะการรายละเอียดก็ต่างกัน ในกรณีที่ช่างบางคนก็อาจจะเก่งนะคะแต่ว่าบางทีอ่ะ รับงานหลายงานนะหรือว่ายังไงหรือว่าจำเป็นต้องให้ลูกน้องอยู่บางทีก็พลาดพลั้งจากลูกน้องค่ะเวลาลูกน้องอยู่ลูกน้องก็ด้วยความที่ไม่รู้เขาก็อาจจะเอาอะไรใส่ไปก็ทำให้เกิดปัญหาก็ได้อันนี้อันนี้พูดโดยภาพรวมนะคะ แม่เหน่งมาเล่าแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ อย่างบ้านหลังเนี้ยค่ะตอนแรกเราวิเคราะห์ว่าจากความชื้นนะคะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเดี๋ยวแม่เหน่งก็จะคุยในคลิป ให้รายละเอียดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามาแก้สีนี้อ๋อแนะนำนิดนึงนะคะเจ้าของบ้านนะคะในกรณีที่เวลาที่อืมจ้างเหมาหรือว่าทำเองหรือว่าอะไรนะเออถ้าเป็นไปได้แม่เหน่งอยากจะให้เราอะค่ะถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปไว้ก็ได้ค่ะถ่ายรูปไว้ว่าเอออันนี้อันนี้นี้ทำอย่างนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้ช่วยได้ในการที่เวลาที่จะมาแตะมือต่อเวลาถ้า คนอื่นมาแก้มาซ่อมค่ะ เราจะได้รู้ว่า อืม ปัญหาที่แท้จริงเกิดจากอะไร เราจะได้แก้ได้ถูกจุดค่ะ แต่คุยได้ค่ะ อืม ถ้าดูหน้างานก็จะเดาออกเนาะจุดนึง แล้วก็ ถ้ามีภาพประกอบค่ะ อันนั้นก็คือจะฟันธงได้เยอะว่า เอ้ย อันเนี้ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร ยินดีนะคะ แม่เน่งคิดว่าปัญหาสีหลุดล่อนเนี่ยตอนเนี้ยค่ะ ต้องมีจำนวนไม่น้อยในบรรดาคนที่มีบ้านดินด้วยกัน เพราะว่าบางทีอะ ด้วย ด้วยกาวหรือว่าแป้งเปียกอะไรค่ะ ถึงอายุหมดเวลา คือถ้าชาวบ้าน เอ่อ ถ้าเจ้าของบ้านค่ะ อยากแก้หรือซ่อมแซมนะคะ อ๋อ สามารถเซฮัลโหลหาแม่เน่งได้เลยค่ะ ส่วนประกอบมันก็มีอย่างที่แม่เน่งให้เห็นในภาพนี้นะคะ การผสมอะไรก็ต้องคุยกันนิดนึงค่ะ แต่ก็เนี่ยค่ะ สัดส่วนก็มีประมาณเนี้ย ส่วนผสม แล้วก็จะมีเคล็ดลับเทคนิคหน้างานอีกเล็กๆน้อยๆเวลาไปแก้แค่นั้นนะคะ ก็คุยกันได้ค่ะ หรือว่าโทรศัพท์ได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าหก ห้าสี่สี่หนึ่ง ค่ะ โทรหาแม่เน่งได้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับอยากซ่อมสีบ้าน อยากทำให้ดีขึ้นบ้านเราค่ะ โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วค่ะ อยู่บ้านกักตัวอยู่บ้านก็ดูแลบำรุงรักษาไปค่ะ เดี๋ยวมีอะไรแม่เน่งก็จะได้มาแนะนำให้เพื่อนๆค่ะว่าเออที่แม่เน่งดูมานะ เคยมานะ มันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ต้องแก้อย่างนี้ อันนี้ต้องเอาอย่างนี้ ไม่กักค่ะ ไม่มีการกักค่ะ แบ่งปันหมดค่ะ มีอะไรแบ่งปันหมด แต่ว่าเคล็ดลับที่หน้างานนะคะ ต้องคุยกันหน่อยว่าเอออยากสอบถามรายละเอียดว่าเอออย่างนี้อย่างนั้นทำมายังไงเนี่ยค่ะ ไม่ได้โทษนะคะ ผู้รับเหมาทุกคนก็ดีหมด แต่ว่าปัญหาที่เกิดแต่ละพื้นที่ก็ต่างกัน อันนี้คือ บ้านดินค่ะ รักบ้านดินดูแลบ้านดินก็ช่วยกันสนับสนุนค่ะ ก็ดูแลกันไปบ้านหลังนี้สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณน้องแอนนะคะ เจ้าของบ้านที่ให้แม่เน่งเอาภาพมาเผยแพร่เพื่อให้แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาอย่างเดียวกัน สรุปนะคะ สีบ้านดินหลุดล่อนเนี่ยค่ะ ตอนนี้ในเพจหรือว่าใน เฟซบุ๊ก ของแม่เน่งเองก็มีคนที่เจอปัญหานี้มากมายนะคะ แม่เน่งก็เลย ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าเออถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาแบ่งปันกันนะคะ ออกมาแนะนำค่ะ ถ้าใครมีปัญหาอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่อยากให้เก็บไว้นะคะ มันจะเป็นปัญหากวนใจค่ะ และไม่อยากให้มีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อบ้านดินค่ะ เรามาช่วยกันแก้ไขค่ะ แม่เน่งขอเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขสีดินหลุดล่อนบ้านดินนะคะ เพราะว่าแม่เน่งคิดว่าแม่เน่งสามารถที่จะแบ่งเบาภาระทางด้านจิตใจให้เพื่อนๆบ้านดินได้ค่ะ บ้านดินในเชียงในเชียงใหม่ก็เยอะนะคะ ตอนนี้แล้วก็บ้านดินในทั่วประเทศค่ะ มีเยอะแล้วค่ะ ตั้งแต่อาจารย์จนจันไดได้นำเข้าบ้านดินและเผยแพร่ให้เราเรียนรู้บ้านดินมาก็ จะยี่สิบปีได้แล้วมั้งค่ะ บ้านดินในเมืองไทยก็มีหลากหลายค่ะ ค่ะ เรามาช่วยกันอยู่บ้านดินค่ะ อยู่บ้านดินอยู่ดินอยู่ดี ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง สวัสดีค่ะ